อัปเดตสัญญาณที่บอกว่า iPhone รุ่นใหม่เตรียมพร้อมและกำลังจะมาเร็วๆนี้แล้วนะครับ จะเป็นสัญญาณอะไรยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปนี้ตี๋ ice มาเล่าให้ฟังนะครับผม โดยล่าสุดนะครับผมมีคนไปเจอฐานข้อมูลของเว็บจาก อี อี ซี นะครับว่า Apple เนี่ยมีการไปลงทะเบียนอุปกรณ์สินค้าตัวใหม่นะในประเทศรัสเซียนะครับผมมาอยู่ด้วยกัน เจ็ด เลขด้วยกันนะฮะซึ่งเลขเหล่านั้นนะครับผมคาดว่าแน่นอนจะเป็น iPhone รุ่นใหม่อยู่แล้ว สี่ เลขนะครับและอีก สาม เลขเนี่ยเอ่อถ้าให้ตี๋ ice เดานะคิดว่าน่าจะเป็นตัวของ iPad อ่า iPad และก็ตัวของ Apple Watch ที่คิดว่าน่าจะมาเปิดตัวพร้อมๆกันนะเป็นประจำกับตัวของ iPhone รุ่นใหม่อยู่แล้ว แต่อีกเลขหนึ่งนี่ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรเดี๋ยว เดี๋ยวยังไง เราก็ต้องรอดูต่อไปว่าเฮ้ยในงานจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีสินค้าอะไรอีกหนึ่งอย่างมาเซอร์ไพรส์เราหรือเปล่า โดยเลขตรงนี้นะครับผมจะเป็นเลขที่เป็นโมเดลของอุปกรณ์ที่จะเอามานำเข้าในแต่ละประเทศ ซึ่งในโซนๆมันก็จะมีหลายหลายเลขเหมือนกันเนาะโดยจะมีเลขนะครับผมเป็น เอ สองหกสองแปด เอ สองหกสามศูนย์ เอ สองหกสามสี่ เอ สองหกสามห้า เอ สองหกสี่ศูนย์ เอ สองหกสี่สาม แล้วก็ เอ สองหกสี่ห้า นะครับผม ซึ่งในข้อมูลหลุดตรงนั้นเนี่ยเขาก็ยังมีรายละเอียดเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผมว่าอุปกรณ์เหล่านั้นเนี่ยจะยังคงใช้งานเป็นในตัวของ iOS เวอร์ชันสิบสี่ อยู่นะครับผม เออ อันนี้ไม่แน่ใจเพราะว่าถ้าเป็นพวกของ iPhone ที่เปิดตัวในช่วงหลังๆอ่ะมันจะมีการใช้งานตัวของ iOS รุ่นใหม่เลยนะ นี่ไม่แน่ใจว่าจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่า หรือว่าเอา iOS สี่ เข้ามาใส่ก่อนแล้วค่อยไปอัปเดต iOS ห้า อะไรประมาณนี้ก็ค่อยว่ากันไปแล้วกันเนาะ ซึ่งถ้าใครอยากจะรู้ว่าเฮ้ย iPhone 13 เนี่ยมีสเปคสเปคอะไรเป็นยังไงนะครับผมจริงๆ ตี๋ ice เนี่ยก็ได้สรุปมาแล้วนะในคลิปก่อนหน้านี้นะครับซึ่งมันยังไม่มีข่าวเพิ่มเติมอะไรเกี่ยวกับตัวของ iPhone 13 เลยนะครับสามารถย้อนกลับไปดูคลิปก่อนได้เลยนะครับผมถือว่านี่ก็เป็นอีกสัญญาณหนึ่งนะครับที่ทำให้เรารู้สึกว่าโอเคใกล้ที่จะถึงฤดูของการมา iPhone รุ่นใหม่ให้เราได้เสียตังค์กันอีกแล้วนะครับผมยังไงใครที่เล็งๆไว้หรือว่ารอๆอยู่เนี่ยก็เก็บเงินเก็บตังค์รอไว้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวยังไงถ้ามีเรื่องของการอัปเดตราคา iPhone ตัวใหม่มาเนี่ยเดี๋ยว ตี๋ ice จะรีบมาอัปเดตเพื่อนๆได้รู้ได้ทราบกันอย่างแน่นอนนะฮะยังไงก็ฝากกด Subscribe ให้กับ Channel ตี๋รีวิวไปด้วยแล้วกันนะจะได้มาอัปเดตเรื่องราวอะไรแบบนี้นะฮะในทุกๆวันรวดเร็วๆแบบนี้ด้วยนะครับผมและก็ฝากแชร์คลิปนี้นะครับไปให้คนอื่นด้วยแล้วกันนะเผื่อมีใครที่อยากจะอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องของข่าว iPhone ใหม่ๆอะไรแบบนี้เขาก็จะได้เอาคลิปนี้ไปอัปเดตให้เขานะครับผมสำหรับคลิปนี้ตี๋ ice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่กับตี๋รีวิวในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ